อะไรเนี่ยนะพูดไม่ออกเลยเนี่ยพยายามใส่สีฟ้าไว้เพราะใส่สีฟ้าเนี่ยเวลาเราไปสัมภาษณ์ไปเจรจาอะไรเนี่ยปุ๊บเนี่ยก็จะเกี่ยวกับมันจะให้เราเรื่องเจรจาเรื่องการพูดการคุยนี่ดีมากนะแล้วก็สังเกตไหมสีฟ้านี่บ่งบอกถึงอะไรความเมตตาความเอ็นดูความสงสารหรืออะไรเราใส่สีฟ้าไปไหนเนี่ยสังเกตพยาบาลนี่จะสีอะไรนะสีฟ้าก็เราเป็นเราคนไข้เจ็บเจ็บป่วยป่วยไปเห็นพยาบาลปั๊บเป็นไงบ้างพยาบาลคุยดีนะไม่ใช่สังเกตคุณพยาบาลใครที่เป็นพยาบาลเนี่ยที่มีประสบการณ์ไหม สวัสดีค่ะสวัสดีเป็นอะไรที่ไหนอะไรคนไข้ฟังเนี่ยเป็นไงหายไปแล้วหนึ่งครึ่ง บางทีไม่ต้องไปรักษาอะไรเนี่ยบางทีทำไมเราถึงต้องเน้นเนี่ยมีสีฟ้าด้วยบางทีบางคนเนี่ยพูดยังไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ต่อไปเราใส่สีฟ้าปั๊บการเจรจาการคุยการพูดมันจะเสริมบารมีเราตัวนี้นะ โอเคต่อไปสีม่วง วันนี้พี่เลี้ยงใส่สีม่วง พี่เลี้ยงสีม่วงนี่ความหมายอะไรจักระตรงไหนจักระตรงตาที่3เนี่ยนะ สีม่วงถ้ามีปัญหาก็คือว่าสุขภาพ เนี่ยคอนี่ก็ ทอมซินไทรอยด์ก็เป็นสีเหลือง สีม่วงนี่ก็มีปัญหาปวดหัวข้างเดียวไมเกรนเครียด ถ้าใส่สีม่วงเดินมาเนี่ยแสดงว่าวันนี้มันเครียดอะไรมาสักอย่างอกหักก็มีรวมด้วยนะบางทีสีม่วงเนี่ยเขาว่าเป็นสีอะไรนะสีของตุ๊ดสีของกระเทย ที่จริงมันไม่ใช่สีตุ๊ดของสีกระเทยคือว่าคนที่ใส่เสื้อสีม่วงเนี่ยส่วนมากจะเป็นคนที่อกหัก หรือคนที่ผิดหวังเรื่องความรักแต่พอใส่สีม่วงกลับมาใส่สีม่วงปุ๊บเนี่ยเอ๊ะคนใส่สีม่วง ความรักเนี่ยมันจะฟื้นขึ้นมาเร็วมันจะหายเร็วบางทีใส่ละจะมา ตอนระยะแรกๆก็สังเกตนะ สังเกตยังไงเอ๊ะวันนี้อยากกับลูกศิษย์มาเนี่ย เอ๊ะทำไมทะเลาะกับสามีสุดท้ายเนี่ยหย่าร้างกันเลิกกันเลยนะแต่งงานกันมา30กว่าปีสามีไปมีเมียน้อยอะไรเนี่ยนะแต่แล้วตอนหลังเนี่ยเห็นแกใส่สีม่วงมาทำไมสีม่วงสีม่วงมันทึบนะมันทึบมันมีอะไรคือว่าสีแห่งความลับนะเนี่ย secret of the นะ the secret of color เนี่ยคือว่าสีม่วงนี่เป็นสีที่ลึกลับมากคนที่ใส่สีม่วงเนี่ยมีความลับอะไรอยู่ในตัวไม่อยากบอกใครว่าไม่แน่ไม่มีสามีไม่แน่ไม่มีภรรยาหรือไม่มีปัญหาอะไรต้องมีความลับอะไรเก็บอยู่ในใจอย่างกับมีหลวงพ่อองค์หนึ่ง อะไรนะ หลวงพ่ออะไรใส่สีม่วงเนี่ยออกม่วงๆเนี่ยสงสัยมีความลับอะไรนิดๆนะเนี่ย <laughs> ต่อไปแล้วดูได้นะองค์ไหนใส่สีอะไรเนี่ยมีอะไรความลับอะไรหรือเปล่าอะไรเนี่ย ที่จริง เรื่องเกี่ยวกับความรักถ้าใครมีปัญหาเรื่องอกหักเนี่ยเน้นสีม่วงไว้แป๊บเดียวนะมันจะมีพลังดูดอะไรนะสมมติว่าสามีไปมีกิ๊กมีกุ๊กใหม่เราใส่สีม่วงไปปุ๊บอ้าวเดี๋ยวคนอะไรนะ ก็มีดึงดูดอะไรมาดึงดูดคนที่เรารักจริงๆมาแล้วหรือว่าอะไรเนี่ย โอเคต่อไปสีสุดท้าย สีสุดท้ายนี่ที่จริงไอ้จักระ7จักระเนี่ยมันมีเสียงด้วยนะอาตมาท่องจำไม่ได้เสียงมันมันเป็นเสียงทางภาษาเป็นภาษาเยอรมันเนี่ยนะเพราะศาสตร์อันนี้รู้สึกมาจากทางโน้นมันเป็นเสียง มันจะมี R E A O เนี่ย R E A O อ่ะแล้วก็โอมอะไรเนี่ยนะ เรื่องเสียงเนี่ยอาตมาต้องไปตำราอาตมาก็ไม่รู้ไว้ไหนละก่อนอาตมาจดเขียนไว้ใน PowerPoint เหมือนกันตอนหลังนี่พูดไปมันจำได้แล้วอาตมาเลยไม่ได้อันนี้นะแต่เสียงเนี่ยอาตมาก็เลยไม่ได้ออกมาให้อาตมาจำอยู่เสียงเดียวเนี่ยที่บริกรรมกันทุกวันเนี่ยโอม เนี่ยคือว่าจุดอะไรนะจุดไฟห้วยเนี่ยจุดอะไรจักระอันสุดท้ายเนี่ยสีน้ำเงิน สีน้ำเงินนะข้างบนเนี่ยล่าสุดเนี่ยอาตมาก็สับสนเหมือนกันนะบางคนว่าอะไรนะข้างบนเนี่ยเป็นสีม่วง ข้างบนนี่เป็นสีม่วงข้างนี้เป็นสีน้ำเงินอาตมาต้องไปค้นคว้าอีกทีนะบางทีมีคนค้านมาว่าข้างบนนี่สีม่วงข้างตรงตาสีน้ำเงินอาตมาก็ยังสับสนเหมือนกันพอดีอันนี้มันจะ มันเป็นตาม step เนี่ยเหมือนกับคนร่างกายของเราไหมถ้าเราไล่ลงไปเนี่ยตรงนี้สีแดงสีส้มสีเหลือง สีเขียวสีฟ้าสีน้ำเงินสีไม่ใช่ สีน้ำเงินอยู่ข้างบนเลย เรื่องสีนะ สีน้ำเงินนี่เป็นสีอะไร ชาวอโศกอ่ะไหม ชาวอโศกนี่เป็นอะไรนะ เป็นคนที่มีเมตตาไหม เมตตามีแต่ให้ขายที่นาที่ดินขายอะไรหมดเอาไปให้วัดหมดเลยบริจาควัดหมดเลยอะไรเนี่ยเป็นคนเมตตาใครที่เมตตาไม่ค่อยเยอะเนี่ยก็เน้นสีน้ำเงินไว้สีน้ำเงินเมื่อกี้ลืมไปอีกสีหนึ่งนะสีเหลืองนี่ลืมไปตกหล่นไปสีเหลืองนี่เป็นเสือที่รวมพลรวมกลุ่มเราจะรวมกลุ่มจะให้เป็นพลังเนี่ยเป็นแผ่นเนี่ยเราใช้เน้นสีเหลืองเนี่ยจะสร้างอะไรเนี่ยรวมพลได้ง่ายหน่อยยกตัวอย่างเลยนะที่ผ่านมาเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยอะไรนะพันธมิตรนะเน้นใส่สีเหลืองปุ๊บเป็นไงล้มรัฐโค่นรัฐบาลได้เลย แต่เรามาดูสีแดง ใส่สีแดงล้มรัฐบาลได้ไหม ไม่ได้เผาบ้านเผาเมืองเก็บวอดสุดท้ายติดคุกกันเป็นแถวตอนนี้ก็ยังกินข้าวในคุกอยู่ก็นี่แหละบางทีถ้าจะทำอะไรปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องมีแผนนะต่อไปถ้าเราจะประท้วง การแพทย์เราก็เน้นสีเหลืองไว้ก่อนชุมนุมสีเหลืองเอาไคโรแพคติกเอาไตโรแพคติกอะไรเข้าไปในสาธารณสุขแล้วเข้าไปกองแพทย์ทางเลือกเลยแต่เราอาตมาไม่ชอบประท้วงนะบอกอาตมากลัวตาย อาตมาจะอยู่ท้ายสุดเพื่อนเลย โอเค อาตมาเรื่องสีนี่คร่าวๆเนี่ยที่จริงมีรายละเอียดแต่อาตมาถ้าไม่ได้ดูในตำราเนี่ยก็ลืมไปบ้างนะหล่นไปบ้างก็ไม่เป็นไรนะ ก็เอาสีน้ำเงินนี่ก็สีน้ำเงินนี่ก็มีปัญหาอะไร สมองใช้สมองเยอะไปหน่อยเกี่ยวกับสมองใหญ่เนี่ยนะจะคิดฟุ้งซ่านบ้างอะไรนะเหมือนนักปฏิบัติธรรมเนี่ยนะอันนี้โอเคเราจะเสริมอีกสีหนึ่งสีอะไรที่แบบดีหรือว่าไม่ดีก็สีทอง สีทองไม่ใช่สีเหลืองนะสีทอง สีกับทองทองสีเนี่ยนะสีทองถ้าใครเจ็บสีเขียวนี่ถ้าสุขภาพไม่ดีใส่แล้วก็จะฟื้นฟูหายง่ายแต่สีทองเนี่ยเป็นสีภูมิสร้างภูมิคุ้มกัน สมมุติตอนนี้เราเจ็บป่วยเราไม่สบายหรือว่าอะไรเลยเนี่ยพยายามเน้นสีทองไว้บางทีกำหนดเนี่ยก็ได้นะกำหนดเหมือนกับมีหลอดไฟหรือว่าอะไรเนี่ยสีส่องแสงสีทองลงมา ปกคลุมเราให้หมดเลยสังเกตอะไรนะ พระพุทธรูปนะสีทองเห็นไหมของสำคัญสำคัญสีทองสีทองนี่ความหมายคือว่าสร้างภูมิคุ้มกันให้ จะเรารักษาคนหรือว่าอะไรคนเนี่ยมันจะมีอะไรมีการป้องกันไว้ มีชุดหนึ่งนะของชุดของยูนิฟอร์มของมูลนิธิสือจี้สมาชิกนะเขาจะใส่เสื้อกั๊กเป็นสีทองเหมือนกันตอนหลังเนี่ยจะมาเลยเข้าใจเลยอ๋อสงสัยบางทีจิตอาสาของสือจี้เนี่ยมันต้องอยู่ในโรงพยาบาลบางทีทั้งวันไปช่วยเข็นรถนะนี่โอ้ก็แล้วบางทีกลัวเลยนะได้รับโรคภัยไข้เจ็บนี่เขาใส่สีทองปุ๊บว่าใส่เลยนะ สร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเองละ โอเคต่อไปสุดท้ายสีอะไรสีขาว สีขาวนี่เปรียบเสมือนอะไรสีบริสุทธิ์นะบริสุทธิ์ทำไมถึงบริสุทธิ์นะสังเกตไหมคนเกิดมาผ้าอ้อมเป็นสีอะไร ขาวใครที่ไปดูอะไรนะอาจารย์ใหญ่คนตายแล้วเอาอะไรสีอะไรห่อ ขาวเมื่อกี้อาตมาก็กลัวๆเหมือนกันนะที่กลัวๆนี่อะไรคุณพีทนี่เอาสีขาวมาคุมเลยเกือบครึ่งตัวค่อยจะคุมครึ่งตัวนะถ้าคุมเต็มตัวนี่อาตมาเอ้ยอะไรกันแน่เนี่ยคุณหมอนี่กำลังอยู่ห้องกายผ้าอะไรนี่กูเป็นอะไรเนี่ยยุ่งเลยนะ ที่จริง ผ้าเนี่ยสีขาวนี่เป็นสีสะอาดสีบริสุทธิ์นะ สังเกตไหมพระที่จะบวชเนี่ยชุดนาคเนี่ยสีอะไร สีขาวแม่ชีเป็นไงหมดโรคหมดโศกหมดภัยละเรื่องความรักเรื่องลูกเรื่องหลานและสีอะไรสีขาว ศาสนาพราหมณ์นะคนที่เป็นนำทำพิธีใส่สีอะไรสีขาว สีขาวเนี่ยเป็นสีที่บริสุทธิ์ สดใสไม่มีอะไรกิเลสหมดกิเลสเห็นไหมธรรมกายหรือแม่ชีมงกฎเห็นไหมสังเกตนักปฏิบัติธรรมเนี่ยไม่ว่าโกเอนก้าหรือว่าอะไรเขาจะเน้นสีขาวเพราะสีขาวเนี่ยมันเป็นสีที่อ่อนโยนมันสามารถเข้ากับทุกสิ่งทุกสีได้ ซึ่งเดิมทีเนี่ย ในตัวของเราก็เหมือนกันเป็นสีขาวอะไรไม่มีอะไรมาตกแต่งไม่มีอะไรมันมีสีเดียวนะ เนี่ยพอดีถ้าเราเอาสีเอาสันอะไรมาเติมให้ครบเนี่ยมันก็ชีวิตคนเราเนี่ยมันก็จะสมบูรณ์ จักระของเราก็จะเปิดทุกจะตัวนะเดี๋ยวก็เมื่อวานเนี่ยจะมาเปิดจักระตรงอะไรนะ ตรงหน้าผากให้ไม่สามารถเปิดทุกจักระได้นะ เปิดได้ไหมก็ได้ต้องใช้เวลาบางครั้งเนี่ยอาจารย์ที่ไต้หวันเนี่ยช่วยเปิดจักระให้ใช้เวลาเกือบชั่วโมง2ชั่วโมงแต่ไม่รู้ท่านบริกรรมอะไรไม่รู้เปิดตรงนี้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 ทุกจุดเลยแต่ข้างล่างเนี่ยท่านไม่เปิดให้นะท่านจะเปิดให้ตั้งแต่ช่วงข้างบนขึ้นไป ถ้าเปิดช่วงล่างให้เนี่ยอันตรายเหมือนกันเดี๋ยวอาตมาอยู่ไม่ได้ ร้อนจัดเลยอะไรแบบนี้ที่จริงอันนี้ เพราะว่าตอนหลังเนี่ยหลังจากเคยเปิดจักระเสร็จแล้วนะไม่ว่า ตาที่สามปัญญาหรือว่าหลายๆอย่างเรื่องการเจรจาเรื่องการคุยการพูดเนี่ย ดีขึ้นพัฒนาขึ้นอะไรเนี่ยนะ โอเคเรื่องสีขาวนี่ก็มีอะไรเสริมเนี่ย นึกไม่ออกนะวันนี้คลื่นมันตีรบกวนเยอะ ใครให้ถามดีกว่า มีอะไรถามเรื่องเกี่ยวกับสีนี่เดี๋ยวตอนบ่ายนี่เราค่อยสอนบูโดนะ ข้อกระดูกเนี่ยเดี๋ยวเราจะบอกนะ กระดูกข้อ C ที่1ถึง C ที่7เนี่ยจะเป็นหัวนิ้วโป้นะนิ้วเท้าเนี่ยนะแล้ว T ที่1ถึง T ที่7เนี่ยจะเป็นนิ้วนางนะไม่ใช่นิ้วนางนิ้วชี้นิ้วโป้เนี่ยนะแล้ว T8 ถึง T12 เนี่ยจะเป็น นิ้วตรงกลางเนี่ยนิ้วโป้เนี่ยนิ้วกลาง แล้วก็ L1 ถึง L5 เนี่ยจะเป็นนิ้วนางแล้วก้นกบ S1 ถึง S5 เนี่ยจะเป็นนิ้วก้อย เดี๋ยวตอนบ่ายเนี่ยเราจะสอนเพราะว่าจะสรุป เดี๋ยวเราเย็นนี้เราไปออกบูธนะแล้วเสร็จแล้วเราจะสรุปเรื่องท่าบูโดนะ บูโดวิธีการเลยนะบูโดเนี่ยเวลาเราเจอคนแก่คนเฒ่าเนี่ยบางทีเนี่ยกับคุณหมอเนี่ยแฟนของคุณหมออะไรนะที่มาเมื่อกี้ เขาอะไรนะ เขาเป็นหมอเขาไม่กล้าจัดนะผ่าตัดนะตรงนี้อกหักโอ้แต่มาอกหักนี่เป็นยังไงนะที่ไหนได้เขาผ่านะผ่าหลายที่แล้วแต่มาเลยก็ไม่ได้ทำอะไรนะแค่เอามือวางตรงนี้ดึงตรงนั้นดึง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 เสร็จแล้วจะจับคอ กดมันเจ็บอยู่ข้างท้ายทอยนะเขาเจ็บอยู่จะจับคอแต่มาถามเขาก่อนว่าเพราะเขาเป็นหมอกระดูกเนี่ยเขาทราบดีนะว่าเขาไม่ค่อยให้ กล้าให้ใครจัดหรอกนะแต่มานวดเสร็จแล้วว่าเอาไม่จัดไม่จัดไหมถ้าไม่จัดก็ไม่เอาแต่ตัวท่านเองไม่อยากจะจัดแต่ภรรยากับลูกเนี่ยเชียร์นะกองเชียร์นะเอาเลยเอาเลยเอาเลยโอ้โห ก็แปลกเหมือนกันอาตมาว่าดูก่อนเขายอมไม่ยอมอาตมาถามตั้งนานนะเกือบ 2-3 นาทีเขาจะตัดใจนะพอตัดใจปุ๊บอาตมาก็ไม่เป็นไรนะอาตมาไม่เอาแรงอาตมาบอกเบาๆใส่เลยควักโอ้โหตกใจเลยนะ <laughs> ควักแล้วกดลงไปเป็นไงบ้างตอนนี้เจ็บไหม มันก็แค่นั้นไม่เจ็บไม่ตายยังไม่ตายกูยังมีลมหายใจอยู่ แล้วอาตมากดอีกข้างหนึ่งเป็นไงบ้างข้างนี้เจ็บไหมโอ้ข้างนี้ยังไม่ได้ทำนะเจ็บนะเลยใส่ไปอีกข้างหนึ่งคว้าโอ้โห ไม่แรงเท่าไหร่หรอกเบาๆนะเขาไม่ถึงกับดังคว้านะอาตมาออกเสียงเบอร์ไปหน่อย แค่นิดเดียวพอประมาณสักคอกสองคอกก็พอละเพราะว่าจัดอะไรนะดึงมาโดปรับลมแล้วนะจับกระดูกง่ายพอจับกระดูกดังปุ๊บคว้าเคะแล้วรู้สึกว่าดีขึ้นเลยนะแกเลยเอ้ยทั้งแค่บางทีเราไม่ได้จัดช่วงล่างนะเราจัดแต่ช่วงดึงนิ้วมือนิ้วเท้าเนี่ยก็สามารถจัดได้เลยนะ โอเคไหมเดี๋ยวตอนบ่ายเนี่ยเราจะมีการสอนเรื่องการดึงนิ้วมือนิ้วเท้าแล้วก็สรุปท่าที่เราจะไปออกอะไรนะ ออกภาคสนามตอนเย็นนี้เตรียมตัวให้ดีๆถ้าใครทานข้าวแล้วยังรู้สึกว่าไม่มั่นใจนะก็ซ้อมมือสักหน่อยหนึ่งนะเมื่อกี้กลุ่มแรกเนี่ยได้ซ้อมไปเรียบร้อยแล้วนะกลุ่ม2นี่ยังไม่ได้ซ้อมเดี๋ยวก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าทานข้าวเสร็จก็เดี๋ยวซ้อมกันหน่อยวันนี้มีรายงานข่าวดีไม่ทราบว่าทางคณะอะไรนะ กรรมการได้แจ้งไว้ยัง มันจะมี3บ่าย3บ่าย4เนี่ยจะมีการประชุมใหญ่นะขอเชิญท่านพี่เลี้ยงลูกเลี้ยง พระพี่เลี้ยงอะไรทั้งหมดเลยนะรวมตัวกันหมดนะประชุมใหญ่นี่ก่อนจะออกไปออกบูธนะแต่มีการประชุมใหญ่เรื่องอะไรนะคอร์สปีหน้าหรือว่าเรื่องแผนการปีหน้าเนี่ยเราจะทำยังไงนะอันนี้ก็เดี๋ยวก็เพราะว่าโอกาสที่เราจะมาเจอกันอยู่รวมกันอย่างเงี้ยน่าจะมีวันเนี้ยประมาณก่อน5 โมงนะก่อน4 โมงสุดท้ายเนี่ยนอกนั้นอ่ะมันก็รวมกันแต่เวลามันไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะจะคุยเป็นทางการเรื่องจักระดูกอะไรนะ โอเควันนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วนะขอให้พวกเราสงบจิตสงบใจนะอธิษฐานจิตให้เหมือนเป็นหนึ่งเดียวนะบอกว่าต่อไป ศาสตร์จักระดูกไคโรแพรคติก จะเข้าร่วมกับการแพทย์คณะแพทยศาสตร์มช.นะมหาลัยมช.ต่อไปมช.กับมช.เนี่ยนะจะเป็นเพื่อนกันต่อไปเนี่ย แผ่เมตตาไปให้ขอให้มันเข้าไปในภายในสิ้นปีนี้ ต่อไปเราก็จะกลับมาเรียนอีกนะกลับมาเรียนมาเสริมอีกนะใครที่เรียนจบไปแล้วเนี่ย ทำเป็นแล้วอะไรแล้วเนี่ยเดี๋ยวถ้าทำได้แล้วหรือว่าอะไรเนี่ยนะก็สามารถที่ไม่แน่เรามีการทดสอบจากพี่เลี้ยงหรือจากอาตมาถ้าผ่านแล้วเนี่ยนะก็ไม่เป็นไรหรอกนะไม่มีเวลามาเรียนเนี่ยก็ขอให้มาเป็นพี่เลี้ยง 2-3 วัน ต่อไปแล้วก็เอาออกใบประกาศนียบัตร จบจากไหนมช.นะมหาลัยเชียงใหม่ได้เนี่ยโอ้โหรับรอง จะไปทั่วโลกท่องโกอินเตอร์ได้เลยนะ โอเคจิตใจสงบแล้วนะแล้วก็แผ่เมตตาไปให้ คนไข้ที่มานวดเมื่อกี้นะทั้งครอบครัวคุณหมอพ่อแม่คุณหมอสามีคุณหมอ พี่สาว ตลอดจนพ่อแม่พี่น้องของเรา บิดามารดาครูบาอาจารย์ตลอดจนสรรพสัตว์ทั้งหลายจะเป็นมารดาขออะไรนั้นจงเป็นสุขเป็นนั้นทุกนั้นด้วยเถิด โอเค สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกัน ทั้งสิ้น เวลาหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้ มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชฌาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีพยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีฆาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด หายใจลึกๆ โอมพร้อมกันหนึ่งครั้ง โอ โอเค ไหว้พระสวดมนต์พร้อมกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ตบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง หกครั้ง